สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ สวัสดี วันนี้ผม ได้สั่ง ชั้นบูชาพระมาครับ มาดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไง สั่งชั้นบูชาพระ ที่ตั้งฐานพระพุทธรูปนะครับ โต๊ะหมู่บูชานะครับ โอ้ แต่ว่าเขาแพ็คมาดีมากเลยนะครับ แต่ว่านี่ไหม นะ มี รีมาร์กด้วยงานเฟอร์นิเจอร์ระวังแตกเนี่ยนะครับ ร้านนี้เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ อันนี้ก็จะมี กระดาษรองนะครับ โอ้โห แพ็ค แพ็คสวย ตึ๊บ โอ้ เจ๋วเจ๋วเลยครับ นี่ อันนี้จะเป็นโต๊ะใหญ่ นี่เป็นโต๊ะใหญ่ แล้วก็จะมีข้างล่างด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ แพ็คมาดีมากเลย โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับ มาแกะกันเลยนะครับ โอ้ แพ็คมาดีมากเลย นะครับ เป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับ โต๊ะหมู่บูชา ไม่แพงนะครับ ราคาหลักร้อย ราคาหลักร้อยนะครับ ดู แกะเช็คของก่อนนะครับ เก็บดีมากเลยแพ็คดีมากเลย นี่ครับ ก็จะมี ตัวกลางหนึ่งอ่ะหนึ่งชิ้น แล้วก็ เล็กสามชิ้น ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ตั้งลง อยู่ประมาณนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับเนี่ยราคา ราคาหลักร้อยนะครับแต่คุณภาพโอ้โหหลักพันครับเนี่ย สวยมากครับเป็นโต๊ะ สีไม้ทาแลกเกอร์นะครับ นี่ สวยมาก วัสดุก็ ทำสวยครับทำสวย นะครับเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับโต๊ะหมู่บูชาพอดีผมจะ ขึ้นบ้านใหม่นะครับก็ต้องซื้อโต๊ะหมู่บูชา พระมานะครับ โอ้ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง เกินคาดเลยครับตัวนี้ สวยมากครับ สวยมากสวยมากโอเคผมชอบเลย นะครับ เซตนี้ก็จะประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเช็คราคาอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาขึ้นราคาให้นะครับว่าเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็จะมี ตัวใหญ่ แล้วก็ เซตคู่แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพระประธานเซตนะครับสวยนะครับ ราคาหลักร้อยครับไม่ไม่ถึงพันนะครับ สั่งในแอปสีส้มนะครับนี่ สวยสวยสวยโอ้ถูกใจมากเลยครับ ถูกใจมากเลย นี่ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นสีขาวนะครับก็จะประมาณพันกว่าบาทนี่แหละ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะอันนี้หลักร้อยครับแต่ว่าคุณภาพนี่ แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับสวย นะใช้ได้โอเคนะครับ อันนี้ผมยังไม่แกะกระดาษออกนะครับเดี๋ยวเพราะว่า จะจะจะต้องไปตั้งไว้ที่บ้านหลังใหม่นะครับอันนี้ก็แกะ ดูของก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ